สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับร้านลำนารายณ์แทรกเตอร์นะคะ สวัสดีพี่ๆน้องๆน้าๆลุงป้าน้าอาทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาชมนะจ๊ะ วันนี้ทางเรานะคะมีรถไถรุ่น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ มานำเสนอค่ะสำหรับท่านใดที่กำลังคิดจะออกรถไถนะคะ ขนาด ห้าสิบ แรงอยู่นะคะ เดี๋ยววันนี้จะพามาชมนะจ๊ะว่า อ่า ห้าสิบ แรงคันนี้นะคะ เป็นแบบไรบ้างนะคะ สภาพสวยพร้อมใช้งานนะคะ คันนี้ตรวจสภาพให้หมดแล้วนะคะ พร้อมใช้เลย รถนะคะ อายุการใช้งานก็คือ เก้าร้อย ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ดูสิคะ แห้งๆค่ะ เห็นไหมคะ ขี้ฟงขี้ฝุ่นยังอยู่นะคะ แห้งๆเดิมๆนะจ๊ะ เห็นไหมคะ มีรอยมาร์กด้วยนะคะ จากศูนย์ รถคันนี้เอี่ยมมากๆเลยนะคะ เอี่ยมมากๆเลย เก้าร้อย ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมจากศูนย์นะคะ ล้อนะคะ ยางดีสี่เส้นเลยนะคะ ยางดีสี่เส้นเลยตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็น เป็นเกียร์นะคะ เกียร์ shuttle นะคะ ตรงนี้สะดวกนะคะ รวดเร็วในการเดินหน้าถอยหลังมากๆนะคะ นี่ค่ะ body สวยใสเงาวับแบบนี้เลย กล้องที่ถ่ายอยู่ตอนนี้นะคะ ไม่ได้แต่งสีไม่ได้อะไรเลยค่ะ คุณพี่ขาสีมันสวยแล้วก็เงาแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ ให้ดูบริเวณโครงหลังคานะคะ แล้วก็ในส่วนนี้จะเป็นของหลังคาค่ะ แบบนี้เลยคันนี้เข้าใหม่นะคะ คันนี้เข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยค่ะ สวยเงาวับเลยค่ะ นี่นะคะ รายละเอียดก็จะมีนี่นะคะ บอกแบบนี้เลย นี่นะคะ จะมีบอกประมาณนี้เลยนะคะ โดยรวมคือสวยมากนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ มีเห็นไหมคะ เงาวับเลย เห็นไหมคะ เงาวับเลย สะท้อนเห็นบ้านเลยนะคะ นี่ค่ะ น็อตขาวแบบนี้ นี่ค่ะ แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ มาพร้อมใบมีดดันดิน่านะคะ หนึ่งแปดหก เอฟ นะคะ ขนาด หนึ่งเมตร หนึ่งเมตร แปดสิบหก เซนนะคะ ตัวนี้ใช้ดีมากๆเลยนะคะ ตราช้างนะจ๊ะ ของศูนย์เลย นี่ค่ะ เติมสวยนะคะ เปื้อนฝุ่นเฉยๆค่ะ เปื้อนฝุ่นเฉยๆ เห็นไหมคะ ตัวคานข้างล่างก็สวยมากๆเลย นี่ค่ะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ โดยรวมคือสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมช่วงท้ายนะคะ นี่ค่ะล้อ ยางดีสี่เส้นเลยนะคะ นี่ค่ะ ช่วงท้ายก็จะเอี่ยมนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ คุณพี่ขาเอี่ยมมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ ประมาณนี้ค่ะ ช่วงท้ายนะคะ เอี่ยมมากๆค่ะ สีสวยสดใสนะคะ ทางเราก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ท่านใดที่กำลังสนใจรถไถมือสองอยู่นะคะ คันนี้ราคาเพียง สี่แสนหกหมื่น บาทนะคะ ราคาถูกมากๆนะคะ ราคาถูกแล้วก็ประหยัดงบมากๆเลยสำหรับพี่ๆท่านใดที่กำลังอยากจะออกรถมือหนึ่งอยู่นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ คันนี้ค่ะ ราคาประหยัดมากๆเลยนะคะ รถไถมือสองลำนารายณ์ค่ะ ของเรามีรับประกันคุณภาพนะคะ รับประกันเครื่องเกียร์หลังการขายให้ สาม เดือนเต็มๆ คุณพี่ค่ะซื้อที่นี่ไม่ต้องกลัวเครื่องเสียเกียร์พังค่ะ ลูกค้าเอาไปใช้กันเป็นแบบว่าหลายปีมากๆ ยังไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ร้านลำนารายณ์แทรกเตอร์ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมี รถไถรุ่นอื่นๆอีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น แอล สี่สิบ แอล สี่สิบห้า แอล สี่สิบเจ็ด แอล เอ็ม หกสิบ เอ็ม เจ็ดสิบ อะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าได้สนใจก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยเนาะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ